สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยตัวของเราเองกันค่ะ เรื่องราวอาทิตย์นี้ค่ะ ที่นีจะนำมาเล่ามาแชร์ให้ฟังนะคะ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองค่ะ แล้วนีก็ได้แรงบันดาลใจที่จะมาเล่านะคะ เมื่อเช้าค่ะนีกำลังทำกับข้าวอยู่เผอิญว่ามีหลานสองคนนะคะน้องข้างบ้านที่เดินผ่านมา แล้วน้องสาวของนีค่ะซื้อแอปเปิลไว้ห้าลูกนีจึงจะเอาแอปเปิลนั้นนะคะไปแบ่งให้น้องสองคน แอปเปิลห้าลูกอะค่ะมีตำหนิอยู่สองลูกนีจับลูกที่มีตำหนิขึ้นมา และนีคิดว่าจะเอาไปให้น้องพีทกับน้องเฟิร์นนะคะ ซึ่งเป็นน้องข้างบ้าน และหลังจากที่กำลังจะเดินออกมาค่ะ เหมือนสตินีคิดอะไรได้บางอย่างนีจึงหยุดคิดอะค่ะ หลังจากที่หยุดคิดได้นีจึงได้ข้อคิดที่จะมาคุยวันนี้ค่ะ เกี่ยวกับการที่เราอะค่ะจะให้ของคนอื่นอะเราจะต้องให้ของที่ดีที่สุด ยังไงนะคะ นี่เคยมีมีเรื่องราวอะค่ะที่ผ่านมาในชีวิตที่นียังจดจำอยู่และนี่ก็คือสามารถที่จะตกผลึกแล้วก็เอามารวมกันได้ทำให้นีได้ข้อคิดวันนี้ใหม่ๆอีกหนึ่งข้อก็คือ การที่เราจะให้ของอะไรกับใครก็แล้วแต่จงเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เพราะท้ายที่สุดถ้าคุณไม่ได้ให้สิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะ เราจะลดทอนความเคารพในตัวเองลงยังไงนะคะ นี่เคยมีเรื่องอยู่สามเรื่องเดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังนะคะที่ผ่านมาเรื่องแรกก็คือเรื่องของพ่อค่ะ เมื่อก่อนนะคะนี่เคยกลับบ้านที่จังหวัดชัยภูมิแล้วนี่ก็ซื้อ องุ่นนะคะซื้อองุ่นที่เป็นลูกโตๆไปให้เพราะว่าที่ชัยภูมิอ่ะมันไม่ค่อยมีองุ่นประเภทนี้นี่ซื้อไปให้พ่อสองกิโลนะคะหลังจากที่นี่อ่ะค่ะไปถึงบ้านแล้วนี่ก็บอกว่าพ่อเนี่ยหนูซื้อองุ่นมาฝากพ่อกินให้อร่อยนะอะไรเงี้ยค่ะนี่ค่ะเลยวางวางแอปเปิลเอ่อวางองุ่นนะคะไว้ที่โต๊ะแล้วนี่ก็เห็นพ่อเดินมาค่ะหลังจากที่พ่อเดินมาเสร็จปุ๊บอะพ่อก็แยกองุ่นก็จับองุ่นขึ้นมาพวงหนึ่งสองแล้วก็อีกพวงหนึ่งแกแกวางไว้แกก็วางแล้วแกก็จับอีกพวงที่มันลูกใหญ่ๆอะมาแล้วแกก็คัดใส่ถุงไว้นี่เลยถามว่าพ่อคัดใส่ถุงไปไหนอ่ะเขาบอกว่า องุ่นสองพวงเนี้ยลูกมันสวยพ่อจะเตรียมไว้ไปวัด นี่ก็เลยรู้ว่าอ๋อสิ่งที่พ่อเตรียมนั้นก็คือองุ่นที่ลูกสวยๆพ่อจะเตรียมไว้ไปวัดแต่ว่านี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่นี่ก็คือก็ยังอยู่ในหัวนี้จนถึงทุกวันนี้ค่ะว่าพ่อจะเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดเสมอสำหรับการที่จะไปวัดหรือว่าจะเตรียมของให้คนอื่น และทีนี้ค่ะในกรณีที่สองที่นี่เจอมาก็คือน้องตาลค่ะ น้องตาลอ่ะคือพักหลังนี้เราก็จะอยู่ด้วยกันเสาร์อาทิตย์นะคะจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแล้วก็มันจะมีลักษณะการได้ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็จะเห็นวิธีการเลือกตาลนะคะมีวิธีการเลือกของ ที่ไม่เหมือนคนอื่นคือตาลจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอแม้ว่าของของที่จะทำอะค่ะเอาไปให้คนอื่นหรือแม้แต่ของที่น้องขาย เวลาน้องขายขนมอะค่ะ ตาลเคยมีประวัติการทำขนมแล้วไข่อะค่ะ ไม่ได้ตามเกรดที่ต้องการ ไม่ได้ คือไม่ได้คุณภาพที่ต้องการ ไม่ได้เสีย ไม่ได้เน่านะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นไข่เก่าแล้วมันไม่ได้ตามคุณภาพ ตาลเคยทิ้งขนมถึงหม้อหนึ่งโดยที่ไม่ได้ คือไม่ได้เอาไปให้ใครเลย ทั้งๆที่มันก็กินได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ตาม ตามที่น้องอะ standard ที่น้องตั้งไว้ หรือแม้แต่การไปซื้อผักซื้ออะไรซึ่งเราไปด้วยกันบ่อยๆค่ะ ตาลมักจะเลือกของที่ดีที่สุดมาทำที่ดีที่สุด เพื่อที่จะให้คนอื่นอยู่เสมอ แม้แต่ไปไปให้บริจาคก็ตาม มีอยู่ครั้งนึงอะค่ะ นี่ลองแหย่น้องเล่นนะคะว่า น้องทำขนมแต่ว่าคนที่ขายขายกะทิสดอะเขาไม่มาค่ะ นี่เลยบอกว่าถ้างั้นอะเราใช้กะทิกล่องไหม เพราะอย่างน้อยกะทิกล่องมันก็น่าจะสำรองได้ได้ เพราะว่าคุณสมบัติมันคงไม่ได้ต่างกันมาก น้องไม่เอาเลยค่ะ น้องไม่ทำเลย น้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็จะไม่ทำ เพราะว่ากะทิกล่องคุณสมบัติในการทำขนมไม่ได้ ขนมไม่อร่อย ตาลจะไม่ทำ อันนี้เป็นกรณีที่สองนะคะ ที่นีเห็น ส่วนกรณีที่สามค่ะ ที่ทำให้นีรู้สึกว่านียังคาใจอยู่อยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ เนื่องจากว่านีเองอ่ะนีเคยไปเรียนเสริมสวยอะค่ะ ไปเรียนเสริมสวยเขาก็จะแถมอุปกรณ์นะคะ ตอนคอร์สเรียนมา ก็จะมีแบตเตอเลี่ยน มีหวี มีอะไรที่เป็นอุปกรณ์ตัดผมผู้ชายอยู่ด้วย แล้วทีเนี้ยนีไม่ได้ใช้มันเลย จนกระทั่งเวลาผ่านไปสองปีนีจึงคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวนี้เอากลับไปให้ตาดีกว่า เพราะที่บ้านนะคะ ตาจะรับตัดผมเด็กๆ หรือว่ารับตัดรับตัดผมลูกหลานนะคะ โดยที่แกไม่ได้คิดตังค์ แต่แกก็จะตัดให้ แล้วแต่ลูกหลานจะให้ใช้ ซึ่งมันน่าจะเป็นความสุขของแก และเป็นความชอบในการที่จะตัดผม ตัดผมอะค่ะ หลังจากที่นี่ไปถึงบ้านนี่ก็ยื่นให้ตา ว่าเนี่ยเป็นแบตเตอเลี่ยนที่นี่ให้นี่ก็ไม่ได้บอกนะคะ ว่านี่ไม่ได้ซื้อใหม่เป็นเป็นแบตเตอเลี่ยนที่เขาแถมมาจากโรงเรียน แต่คือตอนนั้นน่ะมันเป็นแบตเตอเลี่ยนเกรด เอ แหละ แต่ว่าเนื่องจากเวลาที่มันผ่านมาสองปีแล้วอะค่ะ นี่ไม่รู้หรอกว่าคุณสมบัติข้างในมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง ตาเขาดีใจมากเลยค่ะ หลังจากที่เขารับกล่องเสร็จเขาก็นั่งลงตรงพื้นเลย แล้วเขาก็แกะ แล้วเขาก็ประกอบแบตเตอเลี่ยนประกอบนั่นประกอบนี่ ผลปรากฏว่า ตรงมีอ่านใบมีดใบมีดแบตเตอเลี่ยนนะคะ เนื่องจากมันผ่านเวลายาวนานนะ มันทำให้แบตเตอเลี่ยนนั้นนะเกิดความเสื่อมแล้วก็เป็นสนิมทำให้มันไม่คมอะค่ะ แล้วตาก็บอกว่า โอ๊ย มันเป็นสนิม ทำไมมันไม่คมอะ เขาก็คือเขาก็พูดของเขาอะนะคะ แต่ความรู้สึกของนีตกวูบลงเลยค่ะ เพราะว่าคือความรู้สึกของนีตอนที่นียื่นให้เขาว่ามันเป็นแววตาของคนที่ ดีใจอะค่ะ เขาดีใจมากในสิ่งที่เขาได้ เพราะว่านีนีเชื่อว่าการตัดผมน่าจะเป็นความสุขของแก น่าจะเป็นความฝันของแก พอแกได้อุปกรณ์ใหม่ๆอ่ะ มันทำให้แกรู้สึกดีใจแล้วตาแกเป็นประกาย ในขณะที่พอหลังจากที่แกะประกอบแล้วอ่ะ มันเป็นความผิดหวังที่แบบว่าของที่ได้มามันคุณภาพมันมันไม่ได้อะค่ะ นั่นน่ะเป็นความรู้สึกเดียวของนีที่ที่นีรู้สึกเสียใจกับตัวเองจนถึงทุกวันนี้เลย เพราะว่านีไม่ได้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา เพราะนีไม่ได้ตั้งใจว่าจะจะให้ตอนนั้น เพราะนีคิดว่าอ๋อมันเป็นของที่ที่นีไม่ได้ใช้นีเอาไปให้ แต่ความความคิดของเขาคือเขาได้ของขวัญจากหลานอ่ะ มันเป็นของขวัญที่เขาเอาเขาเอาไปทำในสิ่งที่เขารักอะค่ะ แล้วมันก็เลยเป็นความสุข แต่หลังจากความสุขนั้นอะพอได้เปิดประกอบเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นความวืบในสิ่งที่แบบเฮ้ยมันมันมันคุณภาพมันไม่ได้อะค่ะนั่นน่ะนี่ถึงเสียใจที่สุด และนี่ก็จำความรู้สึกนั้นได้ ความรู้สึกนั้นค่ะ มันดีดกลับมาหานีตอนที่นีกำลังถือแอปเปิลสองลูกไปให้น้องพีทกับน้องเฟิร์น นี่คิดอยู่พักหนึ่งนี่หันหลังกลับเลยค่ะ ไปเปลี่ยนเอาแอปเปิลแล้วนี่เลือกแอปเปิลลูกที่สวยที่สุด ไปให้หลานสองคน หลังจากที่นียื่นให้น้องทั้งสองคนนะคะ ความรู้สึกของนีตอนนั้นอ่ะนีเริ่มจับความรู้สึกของนีแล้ว น้องดีใจน้องดีใจที่ได้กินแอปเปิลเขาก็พอถึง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 มือเสร็จอะค่ะ น้องก็กัดเลยน้องคือแบบน้องบอกนะนี่อร่อยมากเลยเขาก็กัดกิน นี่รู้สึกฟูและนี่มีความสุขจังเลยค่ะนี่รู้ว่าในสิ่งที่นี่ให้เขาอะคือสิ่งที่ดีที่สุดที่นี่มีอยู่ในตะกร้าตอนนั้น พอหลังจากที่คิดได้ดังนั้นนะคะนี่จึงกลับมาทบทวนตัวเองอีกรอบนึงว่าหลายๆครั้งค่ะแต่ก่อนคือนี่ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าจะเอาของที่ไม่ดีที่สุดให้คนอื่นเพียงแต่ว่านี่ไม่ได้คิดไม่ได้คิดละเอียดอะค่ะบางทีการที่เราเลือกอันนี้ไม่จะคิดว่าเอ้าของที่มันดีเราก็ควรจะได้สิมันเราควรจะได้สิ่งที่ดีที่สุดในขณะที่ถ้าเป็นลูกรองๆหน่อยหรือคุณภาพรองๆหน่อยเราเอาไปให้คนอื่นได้เงี้ยค่ะ ว่าท้ายที่สุดอะมันจะกลายเป็นว่ามันมันจะทำให้เราอะติดแพทเทิร์นนิสัยที่บอกว่าการทำดีเนี้ยเพื่อตัวเอง การที่จะได้สิ่งดีเนี้ยเพื่อตัวเองส่วนคนอื่นได้รองก็ช่าง มันจะกลายเป็นความเห็นแก่ตัว มันไม่ใช่ความเผื่อแผ่โดยที่แท้จริงอะค่ะ มันจะเกิดเป็นความเห็นแก่ตัวเล็กๆที่แบบฉันต้องได้สิ่งที่ดีสิ ส่วนเธอสิ่งรองลงไปเงี้ยค่ะ พอมาถึงวันนี้ค่ะ ความคิดของนีมันตกผลึก มันทำให้นีรู้สึกว่าไม่สิ การที่เราให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนอื่น มันไม่ได้เป็นการที่เราอะค่ะ จะเสียสละ แต่มันเป็นการที่เราอะค่ะ ให้เขาในสิ่งที่ดีๆแล้วสิ่งที่ดีๆนั้นนะคะ มันจะกระจายอยู่รอบตัวเรา เพราะเราให้ทุกคนคือสิ่งที่ดีหมด เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ดีเหล่านั้นนะมันก็จะวนอยู่รอบตัวเรา กลายเป็นว่าเราอะเองเราก็ได้ในสิ่งที่ดีด้วย เราไม่ได้ได้สิ่งที่ด้อยกว่าเลย ในเมื่อณตอนที่เราเลือกครั้งแรกอะค่ะ เราย่อมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ตัวเองอยู่แล้ว และถ้าเกิดการให้คนอื่นอะเป็นสิ่งที่ดีนั่นหมายความว่า มันก็คงดีทุกอันที่เราให้อะค่ะ คงแอปเปิลก็คงดีดีทุกลูกอะค่ะ ที่เราเลือกมาแล้ว มันทำให้นี่ตกผลึกว่า ต่อไปนี่จะมีสติในการให้ของคนอื่นมากขึ้น ถ้าเมื่อไหร่ที่นีเลือกที่จะเอาอะไรให้ใครก็ตามนีจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนอื่น เพราะอย่างน้อยที่สุดอะค่ะ มันเป็นความปรารถนาดีและมันเป็นความรู้สึกดีที่เรา เรารู้อยู่แก่ใจอะค่ะ ว่าสิ่งที่เราให้มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมันเป็นสิ่งที่ดี ก็ขอบคุณสำหรับเรื่องราวดีๆวันนี้นะคะ ที่ทำให้นีฉุกคิดและนีได้คิดถึงประโยชน์ของการให้และ การให้ในสิ่งที่ดีๆแก่คนอื่นนะคะ มันทำให้นีรู้สึกมีความสุขกับวันนี้ที่เห็นรอยยิ้มของน้องพีทกับน้องเฟิร์น แล้วมันทำให้นีอะค่ะ ต้องสัญญากับตัวเองว่าครั้งต่อไปถ้าจะให้ของของใครก็แล้วแต่จงเลือกสิ่งที่ดีที่สุด นี่ต้องขอบคุณคุณตานะคะ ที่วันนั้นนะคะ มันทำให้นีรู้สึกแย่กับตัวเอง จนทำให้นีอะค่ะ ต้องมาตั้งปณิธานวันนี้ว่าในสิ่งที่จะทำเพื่อคนอื่นวันนี้จงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้คนอื่น อย่าได้ทำเพียงเพราะว่าต้องการจะให้แค่นั้นค่ะ แต่จงให้ในสิ่งที่ดีพอ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่อง ถ้าหากเรื่องราวนี้ค่ะ ไปถึงใครสักคนและสามารถทำให้คนนะคะเติบโตไปพร้อมๆกันกับนี้นี่จะขอบคุณมากเลย แล้วนี่ฝากชิตาเพจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ เผื่อเรื่องราวนี้ไปถึงใครสักคนหนึ่งและทำให้เขายิ้มได้ นี่จะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ